ดีครับพี่น้อง โอ้โห น่าสงสารนะพี่น้องนะวันนี้นะ พ่ออุ้ยแม่อุ้ย คนแก่คนชรา <laughs> วันนี้ที่ไปหวังจะรับเงินเยียวยาเงินช่วยเหลือจากรัฐบาล ไอ้เราชนะ โอ้โห ไปกันบางคนไปกันแต่เช้านะพี่น้องนะ ห่อข้าวไปเพื่อจะไปรับเงินตรงนี้ เอาบัตรประชาชนไปเพื่อจะไปสแกนใบหน้า ลงมาบางคนเป็นลม บางคนไปรอจน โอ้โห บ่ายโมง บ่าย 2 โมง แออัด ถนนยาวเป็นกิโลอ่ะ ยืนเรียงกันเนี่ย มันน่าสมเพช มันน่านี้จริงๆนะพี่น้องนะ ว่าความคิดมันคิดได้ยังไง ผมถามจริงๆอะ ว่าความคิดมันเอาความคิดตรงไหนที่มาคิดแบบนี้ เงินเบี้ยเลี้ยงคนชรา เดือนละ 1,000 มึงก็เอาเงินเข้าไปตรงนั้นให้เขาไปดิ บัตรคนชรา บัตรอะไรเขาก็มีหมดทุกอย่าง มึงไปเข้า มึงไปทำทำไมอย่างเงี้ย ใช้บัตรประชาชนไปสแกนนะ บางคนนี่สแกนแล้วสแกนอีกนะ ยายคนนั้นสแกนจน โอ้โห น้ำหมากจนไหลอะ น่าสงสารเนี่ย พี่น้องชาวบ้านเนี่ย แม่อุ้ยเขาบอกว่าตั้งแต่เขาโตมา ตั้งแต่เขาเป็นคนมาเนี่ย พูดจริงๆอะ ไม่เคยเจอที่รัฐบาลแจกเงินแบบนี้นะ มันทรมานมากๆเลย จากแม่อุ้ยพ่ออุ้ยที่อยู่บ้านนะ ต้องกลับมาเสี่ยงโควิดอีก คนเป็นร้อยเป็นพันเรียงแถวกัน ผมถาม อยากจะย้อนถามนะว่า เกิดว่ากระทรวงการคลังเนี่ย พ่อแม่ของคุณน่ะไปรับแบบนี้อะ ไปรับเงินแบบนี้ ไปต่อแถวแบบนี้ ตื่นแต่เช้า 8 โมง ตื่นแต่เช้าตี 4 ตี 5 เนี่ย เพื่อไปที่ธนาคารกรุงไทย แล้วอำเภอหนึ่งเหมือนกับอำเภอเทิงอ่ะพี่น้อง อำเภอเทิงบ้านผม บ้านเกิดผมนะ ไหนจะเผ่าชาวเขา ลงมาจากภูชี้ฟ้า จากดอยนั่นดอยนี่ แล้วพี่น้องประชาชนในอำเภอเทิงอีก เอายกตัวอย่างที่อำเภอเทิงนะ ต้องมารวมกันที่อำเภอเทิง แล้วอำเภอเทิงมันมีกี่หมู่บ้าน มีกี่ตำบลล่ะ หลั่งไหลเข้ามาตรงนั้นหมด ธนาคารก็มีอยู่ธนาคารเดียว แล้วเกิดตรงนี้เป็นจุดเนี้ย เป็นของพ่อแม่ของรัฐมนตรี ไอ้กระทรวงการคลังอะ พ่อแม่คุณมารอรับอย่างเงี้ย คุณคิดยังไง หัวอกคนคิดเหมือนกับประชาชนเหมือนกับผมไหม ที่ปู่ย่าตายายผมไปรอรับวันเนี้ย มันเจ็บปวดไหม ทำไมไม่เอามาคิด โอ้โห มันระยำจริงๆนะพี่น้อง ความคิดนะ แจกเงินแค่นี้นะ คุณทำเหมือนกับว่า ประชาชนเนี่ยกลัวเงินใช้เงินผิดใช้เงินออกนอกเขตคุณคิดได้แต่แบบนี้ไง และยำนะพี่น้องนะ วันนี้มันเหมือนกับว่าเป็นประวัติศาสตร์เลยนะ ทั่วประเทศไทย ทุกจังหวัดทุกอำเภอ โอ้โห ทางเหนือพ่ออุ้ยแม่อุ้ย เขาจะได้เงิน 7,000 เงินสดก็ไม่ได้ บางคนไม่มีรถ ต้องเหมารถมาอีกพี่น้อง รวมกันเหมารถมาจ่ายคนเท่าไหร่ ลำบากไหม โอ้โห แย่มากๆความคิดของมันนะ อยากจะถามว่าเนี่ยไอ้รัฐมนตรีพวกนี้ กระทรวงการคลังเนี่ยหรือพลเอกประยุทธ์ประวิตรเนี่ย คุณลองดูดิ ลองเอาโทรศัพท์นี่มาสแกนใบหน้าคุณทดลองดูดิว่ามันยากขนาดไหนไอ้รายการของคุณเนี่ย ที่คุณให้พี่น้องประชาชนเนี่ย ทั้งสแกนทั้งลงชื่อมันลำบากแค่ไหน แล้วนี่ พ่ออุ้ยแม่อุ้ยบางคนเข้ามานะรอตั้งแต่เช้าเอาบัตรประชาชนไม่ชัดอีกอะ ต้องกลับบ้านอีกอะ มันยากคุณก็รู้อยู่ว่ามันยากมันยุ่งยากมาก คุณดูข่าวไหมวันนี้ ทั้งเฟซบุ๊กอะไรลงด่ากันทั้งประเทศอะ คิดถึงหัวอกคนอื่นบ้าง ถ้าตกเป็นพ่อเป็นแม่คุณมานั่งรอแบบนี้ คุณจะคิดยังไง หรือคุณไม่สะทกสะท้านเลย บางคนนะ พี่น้องบางคนนะเป็นลมนะ บางคนก็ผิดหวังบัตรประชาชน เสียหายกระทบกระทั่งกัน เสี่ยงเป็นเสี่ยงตาย ต่อแถวขึ้นมาบนถนนรถชนตายห่ากันเนี่ย มันไม่คิด โอ้โหไอ้สิ่งง่ายๆนี่แจกง่ายๆนี่ทำเป็นสิ่งที่มันยาก เงิน 7,000 ก็ไม่ได้เงินสด ต้องบังคับให้พี่น้องไปหาซื้อของ ไปซื้อของเจ้าสัวอีกต่างหาก เจ็บปวดจริงๆนะพี่น้องนะ เต็มถนนวันนี้พี่น้องประชาชนคนชรา อำเภอเทิงบ้านผมอ่ะมาทุกหมู่บ้านวันนี้เพื่อหวังเงินเยียวยาตรงนี้ 7,000 บาท เงินสดก็ไม่ได้ แล้วคุณรู้ไหมว่าทั้งอำเภอเนี่ยมีธนาคารอยู่ธนาคารเดียวอ่ะ แล้วเขาจะรอเขา จะทำยังไงเหรอเจ้าหน้าที่ไม่กี่คนเขารอกันเนี่ยตากแดดอยู่งั้นอ่ะกลางถนนเนี่ยนั่ง เหมือนกับขอทานมันทรมานมากนะ มันเอาความคิดที่ไหนไอ้พวกรัฐบาลกระทรวงการคลังนี่มันเอาความคิดที่ไหนมาคิด ที่แจกเงินด้วยวิธีนี้ มันจะทำให้มันยุ่งยากทำไม บัตรคนชราบัตรคนจนบัตรเกษตรกรมันมีหมด คุณก็เอาเงินตรงนี้เพิ่มให้เขาดิ ระยำมากจริงๆนะพี่น้องนะ ยิ่งไม่อยากพูดก็ยิ่งทำตัวแบบว่าที่มันแบบว่าให้ประชาชนเขาด่า โอ้โหเห็นแล้ว นี่ก็ออกมาอีกอะไปคิดได้ยังไงไม่รู้ พล เอกประยุทธ์เมื่อกี้เนี่ย <laughs> ชายชาติทหารนายกรัฐมนตรีของไทย ออกมาแถลงบอกว่าใจเย็นๆ จากนี่ไปถึงวันที่25โอ้โห ความคิดมันนะ บอกว่าเหลืออีกหลายวันใจเย็นๆ ความคิดมันไม่รู้จะด่าไม่รู้จะว่ายังไงนะพวกนี้นะความคิดมันนะมันเป็นแบบนี้นะ นี่ผลสุดท้ายนี่ออกมาแถลงล่าสุดอีกละ บอกว่าให้ไปอบต.ไปที่ ไอ้อบต.อำเภอวัดอะไรพวกนี้ ให้ไปลงทะเบียนกันที่นั่นแต่ยังไม่แจ้งว่า อบต.เขตไหน ไอ้วัดตรงไหนยังไม่แจ้งนะ ต้องจะแจ้งอีกทีนะ โอ้โห เขาด่ากันทั้งประเทศวันนี้ มันคิดได้ยังไงอ่ะ น่าสงสารทางเหนือพ่ออุ้ยแม่อุ้ย ปู่ย่าตายายที่เข้ามาอายุ 70-80 บางคน80กว่าก็ยังมานะ เพื่อหวังเงินจุดนี้เดินประคองกันมา โอ้โหตากแดดกันนั่งเรียงแถวกันเพื่อหวังเงินเนี่ยเราชนะ บางคนนี่กลัวจะไม่ได้ 7,000 นะดิ จะป่วยซะก่อนไปหาหมอหมดมากกว่า 7,000 อีก มันระยำจริงๆนะพี่น้องนะ ไม่รู้มันจะกลั่นแกล้ง หรือมันจะ อะไรอ่ะเหมือนกับว่าบังคับประชาชนไปถึงไหน ไอ้ที่แจกง่ายๆมันไม่แจก มันสร้างเรื่องขึ้นมา สร้างเรื่องเพื่อต่อรองกับประชาชนหรือไง เนี่ยดูดิมาแล้วบอกว่า จะไปแจกตามเนี่ยวัดเขตอบต.เนี่ยเปลี่ยนแล้วเนี่ย เปลี่ยนแล้วบอกว่าให้เตรียมไม่ต้องไปที่อำเภอไม่ต้องไปที่ธนาคารแล้วนี่ให้เปลี่ยนไปตามเขตตามอะไรแล้ว โอ้โหมันยุ่งยากอีกนะพี่น้องนะ มึงก็ยกให้ดิยกให้เขตตรงไหนก็ไปเขตนั้นในกรุงเทพ แต่คุณเข้าใจไหมรัฐบาลชุดนี้เข้าใจไหมไอ้กระทรวงการคลังมึงเข้าใจไหมมึงคิดแต่ว่าในกรุงเทพเข้าใจไหมทุกซอกทุกซอยในกรุงเทพมันมีธนาคารเต็มไปหมด แต่มึงเข้าใจไหมว่าอำเภอต่างจังหวัดบ้านนอกจริงๆอ่ะทั้งอำเภอมันมีธนาคารอยู่ธนาคารเดียวกรุงไทยเนี่ย ทั้งจังหวัดบางครั้งมีอยู่3ธนาคารกรุงไทยเนี่ย ยิ่งอำเภอเนี่ยอันเดียวอ่ะแต่หมู่บ้านมันเยอะขนาดไหน คนลงจากเขาบ้างอยู่อำเภอธุรกันดารบ้างเขาเข้ามา เขาเดือดร้อนแค่ไหน มึงมองแต่ในกรุงเทพกูรู้ว่ากรุงเทพในห้างในอะไรมันมีหมดอ่ะอยู่ในห้องแอร์มันสบายมันเข้าได้มึงคิดแบบนี้ไง แต่มึงคิดถึงผลเสียของคนต่างจังหวัดที่เขาลำบากแค่ไหนคนต่างจังหวัดอ่ะมึงต้องคิดถึงจุดโน้น ไม่ใช่มึงคิดแต่ความสะดวกสบายในกรุงเทพ โอ้โหคิดถึงคนบ้านนอกบ้างคนบ้านนอกเนี่ยเขาลำบากไหนจะเดินทางไป ทั้งอำเภอเนี่ยมันมีอยู่เนี่ยมันมีอยู่ธนาคารเดียวเขาต้องมารวมกันหมดทั้งอำเภอมันกี่หมู่บ้านล่ะ คนมันกี่ร้อยกี่พันคนอะมารอตรงนั้นน่ะ ธนาคารแค่ธนาคารเดียวทำไมมึงไม่คิดวะ โอ้โห เป็นถึงกระทรวงการคลังมึงคิดได้แค่นี้ เอาแต่ใจตัวเอง พอประชาชนล้นมากๆเป็นข่าวมาเอาเปลี่ยนอีกอะเดี๋ยวนี้ เอาตามเขตอบตนี่เปลี่ยนไม่กี่เนี่ยเปลี่ยนแล้วนะ ไม่ต้องไปที่ธนาคารละเขตใครเขตมัน มึงก็ยกให้ผู้ใหญ่บ้านกำนันเขาจัดการไปก็จบเรื่อง โอ้โห จากแจก 7,000 เนี่ยพี่น้องประชาชนเดือดร้อน เอาไปเอามา 7,000 7,000 นี่กลายเป็นค่าใช้จ่ายของเขาภาระของเขาเพิ่มขึ้นมาอีก น่าสงสารนะยายคนหนึ่งนะวันนี้นะ โอ้โหโดนตะคอก ร้องห่มร้องไห้น่าสงสารนะ อายุ 70-80 นะ รุ่นพ่อรุ่นแม่ของมึงเลยอ่ะไอ้พวกกระทรวงการคลังอ่ะ คิดถึงหัวอกคนแก่ถ้าเป็นหนุ่มสาวจะไม่ว่านะ เพราะคนแก่เขาเล่น iPhone ไม่ได้เล่นมือถือไม่ได้ นี่มึงให้เอาบัตรเนี่ยโอ้โหบัตรประชาชนเข้าไปจะลงชื่อแค่13หลักก็ยังได้นี่ต้องให้เขาไปสแกนอีกสแกนใบหน้าอีก ปู่ย่าตายายบางคนไม่เคยสแกนใบหน้าเลย หน้าตาเขาสแกนไม่ตรงกับบัตรอะไรอีกหลายอย่าง มันยุ่งยากไปหมดอ่ะ มันคิดได้ยังไงนะ มันชอบหรือมันเป็นโรคจิตหรือให้คนด่าทั้งประเทศเนี่ย ไอ้รัฐบาลชุดนี้ ทำสิ่งที่มันง่ายกลายเป็นยาก เงินมึงก็กู้เข้ามาแจก นี่ใช้งบประมาณ 500,000 ล้านนะพี่น้องนะ ไปกู้เข้ามาเนี่ย 500,000 ล้านเนี่ยนี่นะ งบแจกเราชนะนี่นะพี่น้องนะ ไม่ใช่เงินที่มันไปหามาก็เงินพวกเรานั่นแหละ ภาษีพวกเรานั่นแหละ แล้วมันไปกู้มาพี่น้องเข้าใจ 500,000 ล้าน เดี๋ยวมันก็ออก มันก็ไปตายห่าที่ไหนไม่รู้ แต่คนต่อไปคือลูกหลานต้องมาใช้หนี้ มึงจะให้เขาดีๆ ก็ไม่ได้ ต้องให้เขาลำบากแบบทุกข์ยาก ทรมานคนแก่คนชราเขา พ่ออุ๊ยแม่อุ๊ยชาวเหนือนี่ โอ้โห สงสารพี่น้องผมอำเภอเทิงวันนี้ เหมารถมากันเต็มไปหมด ผิดหวัง ได้แค่ 200 คน มากันเป็นพันกว่าคน บางคนห่อกับข้าวห่อน้ำพริกน้ำปูมากินกันที่อำเภอเทิงอ่ะ ชาวเขาภูชี้ฟ้าพี่น้องมาผิดหวังหมดอ่ะ รวมตัวกันเหมารถมา ออกคนละ 200 300 ต้องไปเสียภาระเสียค่าใช้จ่ายเขาอีก ตากแดดทั้งวัน ระยำจริงๆ นะ แจกง่ายๆ ก็ไม่มีอ่ะ เงินก็ไม่ใช่ใคร ก็เงินมึงไปกู้มา เงินภาษีพวกเราแท้ๆ เหมือนกับเดี๋ยวนี้นี่ ไอ้โรงงานอะไรเงินอะไรประกันสังคม เงินประกันสังคมนี่เขาจ่ายทุกเดือนทุกเดือนนะพี่น้อง เงินเดือนออกหัก เงินเดือนออกหักของเขา ขาดเดือนหนึ่งก็ไม่ได้ประกันสังคมอ่ะ พอถึงเวลาที่เขาจะได้เนี่ย ต่อนั่นต่อรองแบบนั้นแบบนี้ กดขี่เขาอย่างนั้นอย่างนี้ เอาเงินเขาไปใช้หมดอ่ะ เงินไหนที่โผล่มาไม่ได้เนี่ยเอาไปใช้หมดอ่ะ พอถึงประชาชนเดือดร้อนนี่ ชาวบ้านเขาเดือดร้อนเนี่ย ให้แบบกับว่าโปรยทานเนี่ย มันลำบากแค่ไหน นั่งคิดบ้างดิ ไอ้พวกรัฐบาล <coughs> ไอ้กระทรวงการคลังมึงนั่งคิดดิ เออ กูดูภาพแล้ววะ ถ้าเป็นพ่อกูเป็นแม่กูเนี่ย หรือปู่ย่าตายายกูไปนั่งอย่างเงี้ย ไปรับเงินอย่างเงี้ย เงินเยียวยา เงินชนะอย่างเงี้ย ดูที่มันลำบากแค่ไหน ดูที่เขามา บางคนมา 7-8 โมง บางคนมานี่ตี 5 เพื่อหวังจะได้เงินตรงนี้มาต่อแถวกันเป็นกิโล ตากแดด คิดใส่สมองบ้างดิ ไม่ใช่มึงนั่งในห้องแอร์คำนวณอย่างเดียว คิดว่าเป็นพ่อเป็นแม่มึงบ้างดิพ่อแม่มึงมานั่งตากแดดอยู่เงี้ย เงิน 7,000 บาทกว่าจะได้เนี่ย มึงจะให้เขาเนี่ยโอ้โหมันกฎกติกามันยากเหลือเกินนะ ระยำจริงๆนะ นี่เงิน 7,000 ก็ไม่ได้เงินสด มึงต้องบังคับให้เขาไปซื้อของ ซื้อของที่เขาไม่อยากซื้อเลย ก็บีบบังคับให้เขาไปซื้อไอ้พวกเจ้าสัวทั้งนั้นแหละรวย มันระยำนะพี่น้องนะ เกิดมาเพิ่งพบเพิ่งเห็นน่ะยายคนหนึ่งพูดนะ ยายเพิ่งมาเจอแบบเนี้ย ว่ามันอะไรกันนักกันหนามันจ่ายเงินอย่างเงี้ย สงสารบ้างสงสารยายบ้างสงสารพ่ออุ้ยแม่อุ้ยบ้างที่เขามาเนี่ย ต้องให้เขามาตากแดด ต่อแถวกลางถนนขึ้นมาบนถนนใหญ่เสี่ยงเป็นเสี่ยงตาย ไอชิปหายรถยางพารา10 ล้อเบรกไม่อยู่มึงจะทำยังไงล่ะฮะ ล่อไปทั้งคนทั้งธนาคารเนี่ย มันไม่คิด โอ้โห มันระยำจริงๆนะความคิดของมันนี่นะ เกิดเป็นพ่อประยุทธ์แม่ประยุทธ์แล้วมานั่งอย่างเงี้ยเอามึงยอมไหมล่ะถามจริงๆอะฮะ ต่อแถวมารอรับเงินเนี่ยสแกนใบหน้าสแกนแล้วสแกนอีกอย่างเงี้ย ความคิดมันคิดง่ายๆเขาก็มีบัตรคนชราอยู่แล้ว เขาก็มีบัตร ประชาชน13 หลักอยู่แล้ว ก็ให้เขาไปดิ น่าสงสาร พี่น้องผมบางคนเนี่ยที่อยู่อำเภอแม่ลอยตำบลแม่ลอยนะอำเภอเทิงนะวันนี้ไป2 รอบอะ ออกจากบ้านไป6 โมงเช้าไปนั่งรอ สแกนใบหน้าไม่ผ่าน สแกนยังไงก็ไม่ผ่าน บอกว่าหน้าตามันจนกว่าเก่าอะ อีกคนหนึ่งบัตรประชาชนเนี่ยไม่ชัด ต้องตีไปหาอำเภอต้องไปดูบัตรประชาชนเปลี่ยนบัตรประชาชนอีกเขาต้องเดือดร้อนไปมาไปมาสุดท้ายวันนี้ไม่ได้อะไรเลย แต่รัฐบาลบอกว่าใจเย็นๆ โอ้โห ตอนนั้นจะแจกเงินเข้าธนาคาร ประยุทธ์ก็บอกว่ากลัวไปต่อแถวกด ATM กันกลัวโควิด พ่อมึงดิมึงดูวันนี้ดิ ทั้งประเทศเนี่ยเขาไม่กลัวโควิดแล้วเขากลัวอดอยากอดตายมากกว่า ต่อแถวกันเป็นกิโลมึงดูดิ หรือว่าหูหนวกตาบอดไม่ได้ยินแล้วประชาชนก็บ่นกันทั้งประเทศ ลงข่าวทุกช่องอะวันเนี้ย โอ้โห ยิ่งกว่าเล่นน้ำสงกรานต์อีกอะเต็มไปหมดอะบนถนนอะทุกที่อะ มันระยำจริงๆนะพี่น้องนะ จากเรื่องง่ายๆทำเป็นเรื่องให้มันยุ่งยาก ด่ากันพี่น้อง ว่ากันเข้าไป มันเอาสมองที่ไหนมาคิด สงสารมากเลย สงสารปู่ย่าตายาย สงสารพ่ออุ้ยแม่อุ้ย ชาวไร่ชาวสวนวันนี้ ห่อข้าวมาคนละห่อละห่อ มากินกันข้างถนนวันนี้ เพื่อรอเงินจากรัฐบาลแจก จากรัฐบาลที่รัฐบาลไปกู้มาเนี่ย 500,000 ล้านพี่น้อง 500,000 ล้านนะเงินนี่นะ ที่กู้มาแจกนี่นะ 500,000 ล้านนะ ดอกเท่าไหร่อีกไม่รู้ ตาย กู้มาแจกก็ยังบังคับเราอีก เอื้อประโยชน์เจ้าสัวอีก ก็ฝากสงสารครับ ให้กำลังใจพี่น้อง พ่ออุ้ยแม่อุ้ย ปู่ย่าตายาย ยิ่งที่อำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายบ้านผมน่าสงสารเนี่ย พ่ออุ้ยแม่อุ้ย พี่น้องจากลงมาจากดอยอ่ะ ชาวเขาอ่ะ ทางภูชี้ฟ้าอะไรเขาลงมาน่าสงสารนะ โอ้โห มาเพื่อต้องการเงินตรงนี้ ผิดหวังหมดวันนี้ ขอให้สู้ๆ ครับพี่น้อง อย่ายอมมัน เงินตรงนี้เราต้องเอาให้ได้ ถึงจะเป็นซื้อสินค้าก็ช่าง เราต้องเอา ดีกว่ามันเอาไปกินของมันเองอะ ตั้ง 500,000 ล้าน ต้องใช้ ต้องเอาให้ได้พี่น้อง ก็ขอบคุณมากครับพี่น้อง มีอะไรก็ผมไลฟ์สดต่อครับ ขอเป็นกำลังใจพี่น้องทั้งประเทศวันนี้ ขอให้สู้ๆ ครับ ก็รู้ๆ อยู่ว่าความคิดมันเป็นอย่างเงี้ย ดูมันแจกดิ มันทำร้ายจิตใจพี่น้องประชาชน ทำร้ายจิตใจพ่ออุ้ยแม่อุ้ย ทำร้ายจิตใจคนชรา สงสารเขามากนะพี่น้องนะ ขอบคุณมากครับพี่น้อง สวัสดีครับ